ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง
ประธานนักข่าว ผมว่ามันมันมีชะตาชีวิตอยู่แล้วนะชะตากรรมอยู่แล้วนะชะตาบ้านเมืองมันมีอยู่แล้วล่ะนะถ้าถ้าทุกอย่างมาดีขึ้นแล้วก็เมื่อไหร่ที่ฟ้าดินเห็นเองอะนะ พระสยามท่านก็ดูอยู่นะพระพรหมท่านก็ดูอยู่ เดี๋ยวก็ทุ่มในเวที พอแล้ว
น่าจะดีกว่าผิวพรรณแล้วก็ good detox มาก แล้วก็เราก็ใส่กีวีนะคะ มีกล้วยหอมให้มันเกิด texture หลาย ๆ อย่าง มีแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ใบมิ้นท์ให้มีความสดชื่น หลังจากนั้นก็บีบมะนาว แล้วก็ half of spoon honey ใส่เข้าไปแล้วก็รูดซิป แล้วก็เข้าช่อง freeze อ่ะเราเริ่มเลยไหมคุณกุลวิทย์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วทำ YouTube Facebook มาตั้งนาน ไม่ดังเท่ามึงก็ดี ตอนแรกกูก็คิดว่ากูหล่อสู้มึงไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงยิง ad ทีละสองแสนกว่า
ท่านรู้จักเขาได้ไง เขาทิ้งเครื่องเตือนใจอะไรให้ล่ะ ข้าไม่แน่ใจแจ็คจะมองว่าใต้สังกัดคืออิสระหรือเปล่า ท่านจะได้ทั้งแจ็คและแบล็คเพิร์ลสมบัติที่ท่านต้องการยังไงล่ะ
แจ็ค แจ็คสเปโร่
อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าอุตสาหกรรมการบินของเกาหลีเนี่ยผลิตเครื่องบินได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับไทยและเกาหลีด้วย ซึ่งก็คือจ้า เจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ
นี่ก็คือตัวอย่างของการเลื่อยขาเก้าอี้ และกำจัดศัตรูทางการเมืองในอดีตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตามปกติของการเมืองค่ะ โดยเฉพาะเมื่อมีการชิงตำแหน่งสำคัญนะคะ ก่อนที่นายสีจิ้นผิงเองจะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ก็มีการ purge และเคี้ยกันขนาดใหญ่ภายในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเช่นกันนะคะ
โอไฮโอโกไซมัสครับผมก็ตื่นแล้วตอนนี้ก็ง่วงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราเวลาตื่นเราก็ยังอยากอยู่บนเตียงแล้วก็ก็เพิ่งแบบเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวหอครับเขานัดแปดโมงครึ่งแต่ว่าผมก็ตื่นแปดโมงกว่าจะออกก็แปดโมงสิบห้าอะไรเงี้ยแต่เราก็ออกไปแบบสภาพที่แบบก็ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันครับหรือว่าอาบน้ำเพราะว่าเราจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันที่หอก่อนซ้อมทีเดียว
เมื่อวานชั่งน้ำหนักหลังซ้อมแล้วเนี่ย
ลืมอ่ะ นี่ตั้งแต่มาชั่งน้ำหนักหลังซ้อมมาเนี่ย
ชั่งแล้ว
ครั้งละห้าพันเยนอ่ะ
ชั่งไปสองครั้ง
ได้อ๋อถึงว่าเงินเดือนโดนหัก
ไม่อะพี่ไม่ไม่ไม่ต้องมาแล้วต้องกล้ามต้องมาแล้ว ไม่อ้วนอะไร อย่ายุ่งอย่ายุ่งครับ อะไรมึงเคลียร์ยังเนี่ยในโซเชียลมึงเนี่ย ไอ้กูเซ็นอีกแล้วเนี่ย นี่เสื้ออะไรวะเนี่ย
สู้กันมาถึงที่สุดนะคะ มันทำได้แค่นี้นะคะ แต่เราจะเอาประสบการณ์แป้งและทีมงาน จะเอาประสบการณ์นะคะ ที่ได้รับนะคะ ขออย่าทิ้งเราเท่านั้นค่ะ
วันนี้ฝนตกสนามลื่นเฮ้ยช่วยช่วยกันเล่นมีสมาธิ เราเอาสามแต้มกลับมา ไปหนึ่งสองสาม
วันนี้ มาอีกมีคนบอกว่า e-sport ใช่กีฬาไม่ใช่กีฬาคำจำกัดของคำว่ากีฬาเนี่ยมันแปลว่าอะไรกีฬาทุกประเภทเนี่ยมันต้อง success ด้วยการเป็นโอลิมปิกหรือเอเชียนเกมหรือเปล่ามันไม่จำเป็นผมว่าโลกของ e-sport ในอนาคตมันจะใหญ่กว่าเอเชียนเกมวันนี้มันก็ใหญ่กว่าเอเชียนเกมและผมก็เชื่อว่ามันจะใหญ่กว่าโอลิมปิก
ไทยหน่อยครับ
네 สวัสดีค่ะยูริค่ะรักนะจุ๊จุ๊
คราวนี้ สวัสดีครับผมบอยปกรณ์นะครับผมขอบอกเลยว่าวันนี้เป็นการทำงานที่ผมต้องมีความสุขมากๆเลยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับเป็นศิลปินนะครับสาวนะฮะมากความสามารถชาวเกาหลีใต้นะครับขอต้อนรับคุณยูริครับสวัสดีครับคุณยูริ
สวัสดีค่ะ
มึงรู้ไหมกูวาดชีวิตกูทั้งหมด กูไม่เคยเพ้อเจ้อเรื่องสวรรค์ กูไม่เคยเพ้อเจ้อว่าแม่งจะมีใครเนรมิตกูได้ กูเนี่ยคือผู้เนรมิตตัวกูเอง กูคือความจริง กูคือความจริงที่ทำความจริงของกูให้ปรากฏด้วยตัวกูเอง และมนุษย์ทุกคนทำได้
หล่อ หุ่นดีหน้าตาแบบเนี้ยอยากเอา ไอ ดี ไลน์ไปปาใส่อะค่ะ สวัสดีค่ะจุ๊บแจงนะคะพี่ชื่ออะไรอะ
ผมชื่ออาชาครับ
อุ๊ย อาชา กล้ามใหญ่เหมือนม้าเลยนะคะ
คือ ผมจะทำอะไรเหลวไหลได้ไงแม่ผมเป็นคนเอาการเอางานนะครับแม่
ทำงานอะไรทำงานกับใครดึกดึกดื่นๆป่านนี้
เออ <laughs> คือผมทำงานกับพี่แซมอยู่ครับแม่
พี่อาชา เนี่ยเหรอทำงานแกโกหกแม่อีกแล้วนะนี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะกลับมาแล้วมาโทรหา
ไม่ได้ดูให้ดีเพราะว่าคือมันปลอมเนียนมากอะค่ะมันเหมือนอีเมล ไอ จี จริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่อะจะมีคนเหมือนพยายามจะแฮ็กทุกวันเลยนะแล้วเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรเพราะว่ามันเป็นปกติเราก็จะกรอกว่าแบบเอออีเมลเนี้ยของเราปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดันมาพลาดพลาดครั้งนี้อะใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าเดือนอย่าเดือนเลยตลอดไปเลยเพราะเลิกกับแม่มาแล้ว
อ้าว ตายละ
อันนี้ลูกยังไม่รู้เพราะลูกยังไม่ได้กลับบ้านนี้ลูกยังไม่รู้
จะให้เขาโสดเดือนหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงปีใหม่แม่หนูโสดตั้งสี่วัน
ศักดิ์ชัย
คนคนนี้เนี่ยถ้าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่ต้องระวังเรื่องความเครียด นะครับน่าจะเป็นคนเครียดคิดมาก นะครับแล้วก็คำพูดคำจาอาจจะรุนแรง
และเรื่องแรกที่จะมานำเสนอนะคะก็คือเรื่องของจังหวัดหาดใหญ่ หลายคนยังเข้าใจนะคะว่าหาดใหญ่เนี่ยเป็นจังหวัดอยู่เลยแอนเองก็เป็นคนจังหวัดหาดใหญ่เอ้ยไม่ใช่แอนก็เป็นคนหาดใหญ่เหมือนกันนะทุกคนวันนี้เลยจะมาไขข้อสงสัยนะคะว่าทำไมบางคนยังเข้าใจว่าหาดใหญ่เนี่ยเป็นจังหวัดอ่าหลายคนเข้าใจอย่างนั้นเช่น โอ้ไม่ไม่ยกตัวอย่างดีกว่านั่นแหละค่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
Okay, give me a clue. Category หมวดของเราวันนี้คือ names of places that are featured in O B B N K forty-eight. Oh. Okay, น้องๆต้องให้ clues พี่สิที่ไหนบ้างในเพลงหมดเลย
ใช่ตามรางรถไฟฟ้าตามสถานที่ท่องเที่ยวดังๆในกรุงเทพเลย
ใ Are you sure?
ช่ค่ะดังดัง
But I'm from หาดใหญ่ honey. ขอโทษคนใต้คุยกันขอโทษคนใต้คุยกัน You were born in หาดใหญ่
Yes, I
Oh my god, oh my god.
And I moved to Bangkok for like five years old.
แล้วอยู่ที่นั่นไหม
Yeah, like for like five years.
ตลาดกิมหยงเคยไปเดินไหมว้าย
หาดนางเงือก
หาดนางเงือกสันติสุขเอ้ยอะไรเอ่ย
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดเอ้ยอะไรเอ่ย
นั่นแหละค่ะ
โอ้โห
สำหรับแนนก็คือจริงๆอะค่ะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราทำงานพิธีกรมาก่อนสไตล์การทำงานของพิธีกรกับสไตล์การทำงานของข่าวเนี่ยมันจะต่างกันเรื่องหนึ่งที่เยอะๆเลยก็คือเรื่องของการทำการบ้านคืออย่างพิธีกรเนี่ยถ้าสมมุติเรารู้สคริปต์มาครอบคลุมและลำดับ sequence คือแบบนี้นี่นี่ปุ๊บจบและแค่นั้นพอแต่สำหรับงานข่าวมันไม่ใช่ซึ่งตอนเริ่มต้นที่แนนต้องมาทำข่าวอะค่ะแนนก็ค่อนข้างต้องปรับตัวพอสมควร
สวัสดีครับก้องเกิกฤทธิ์ทวีการครับ จากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับ จริงๆเมื่อก่อนผมไม่เคยเล่นบอลสิบเอ็ดคน ผมเล่นแต่บอลเจ็ดคนมันบอลเดินสายทั่วไปอย่างเงี้ยพี่กับตามรุ่นอายุอะไรพวกเนี้ยก็เลยเล่นเล่นศูนย์หน้าเพราะมันเป็นรุ่นอายุไงพี่มันก็แบบ มันไม่ต้อง ใช้แรงปะทะไม่ต้องเบียดอะไรเยอะพวกนี้ก็เลย
ตอนที่มาทำงานใหม่ๆเนี่ยก็คือสอนตามปกติ ก็คือเอาความรู้มาป้อนให้กับนักเรียนอยู่มาวันหนึ่งเด็กที่มันไปเรียนจบมาเนี่ยกลับมาที่โรงเรียน ก็มาบอกว่าเอ้ยอาจารย์ครับวิชาฟิสิกส์ที่อาจารย์สอนเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะแสดงว่าสิ่งที่เราสอนไปเนี่ยนักเรียนไม่สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาได้
สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับเอิญปารพีมาแล้วค่ะ เป็นปัญหาชีวิตกันเลยใช่ไหมคะ เวลาเราตามหาสถานที่หรือว่าตามหาเพื่อนเรา แล้วก็บอกให้เพื่อนแชร์โลมาแชร์โลมา เพื่อที่จะได้ตามหากันเจอ ถ้าโชคดีเพื่อนแชร์มาถูกก็ตามหากันได้เจอใช่ไหมคะ แต่บ่อยครั้งแชร์มาแล้วมักจะไม่แม่น วันนี้เรามาดูวิธีแก้ปัญหานี้กัน ด้วยการแชร์ location แบบ real time ที่แม่นยำกว่าจะได้หากันเจอ
เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน Legends Shop ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legends Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
คำถามโครงกระดูกที่อยู่ตามหลุมฝังศพเช่นที่บ้านทานปราสาทบ้านโนนวัด หรือในหนังสือโคราชของเราสงสัยว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นคนเฉยๆ มันยังไม่มีชาติ
ผมเป็นหมอครับนี่นี่นี่เลยมาตามล่าจระเข้ที่ประกาศไว้ใช่ไหมเนี่ย
เก่งจริงหรือเปล่าลุง
แต่ผมมีอาคมผมหมอมง
มีอาคมด้วย
อาจารย์มงอาจารย์มง
มงคล
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุกตุกมง
เราก็ทำสนามฟุตบอลไว้ตั้งแต่ตั้งแต่คิดเริ่มแรกว่าเราจะผลักดันเรื่องฟุตบอลอาชีพเป็นยังไงแต่นี่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเอกชนที่ลงทุนในเรื่องของ ฟุตบอลอาชีพเท่าไหร่เพราะ เพราะว่าเขาคิดว่าไอ้ธุรกิจฟุตบอลเนี่ยมันมีแต่รายจ่ายมันไม่มีรายรับ แต่ว่าพอผมเข้ามา เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยในช่วงนั้นผมก็เป็น กรรมการบริหารของฟีฟ่าแล้วแล้วก็เป็นกรรมการบริหารของ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ย
ลูกคุณน่ะควรจะอยู่บนพื้นดินแผ่นดินที่มันโอเคกว่านี้เยอะๆเปล่าวะมันไม่ควรจะเป็นประเทศที่จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคุณต้องโลกสวยเพื่อเปลี่ยนแปลงวันนี้ แต่ถ้าคุณกำลังมันว่าว่าแม่โลกสวยไม่เป็นไรคุณอยากอยู่แบบเดิมอยู่ไปแต่โลกมันไม่อยู่แบบเดิมแบบคุณ
หัวใจไม่ได้เสริมใหญ่เหล็กไม่ถูกสเปค คู่กันไม่ไหว รสนิยมคนไทยเขาบายบายมันเก่าโบราณ เขากินข้าวเป็นกล่อง ฉันนั่งมองและมดข้าวใส่จาน พบกัน
สุดยอดสุดยอดจริงๆหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีไม่มีที่ติจริงๆเนาะคนเรา อ้าว
ชุดดอกไม้ใช่ไหมนี่แหละอีกคนนึงที่โหวตชุดดอกไม้นะคะแต่ทัพทิมอยากใส่ชุดสีเขียว <laughs> อดเลยเพราะว่าคนโหวตชุดดอกไม้เยอะมากไม่เป็นไรแบลน่ารัก ขนาดให้เขาเลือกอีกรอบนึงเขายังเลือกดอกไม้เลยอ่ะ เขียวแซ่บมาก มากอยากใส่สีเขียวอ่ะ
สองตัวเลยไหม
เอาสองตัวเลยไหมที่เขาบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
สำหรับคำในภาษาเพชรในวันนี้ที่ผมจะมาพูดคุยเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคำเฉพาะ คำหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีมาแนะนำถึงสองคำและเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันความหมายเหมือนกันนั่นแหละ อ่า
ครูผมไม่เอาเพลงแล้วไม่เอาแล้ว เอางี้เล่นเป็นอะไรอ่ะ เล่นเป็นโจ๊กดีกว่า มึงฝึกลิเกมาตั้งนานมึงจะมาเป็นโจ๊กยังไงอ่ะมึงก็มาเป็นพระรองงั้นน่ะหรือไม่ก็เป็นเจ้า
ลองอีกทีนะ สมมติว่าเขาดื้อมากๆนะคะหมาเล็กจะได้ผลดีนะดื้อมากๆแล้วก็ เอามือกดคอเขาเลยค่ะ
เออท่านโทษนะคะคุณสุนารูคะสุนารี ตัวนี้ตัวนี้ก็มีที่ว่างนะคะเชิญคุณนั่งเลยค่ะ เชิญเอากำลังเข้าหมาคุณนั่งเลยค่ะ
ระหว่างสุนารีกับตั๊กลีลาคุณจะเลือกใคร มันโล่ง เป็นคนผิวขาวใช่ไหมจ๊ะ ไม่ถ้าผิวขาวจะได้ขอเคล็ดลับมาให้คนแถวๆนี้หน่อยอะจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้เป็นคลิปแรกจีอาร์ตให้ฟัง หลายคนอาจจะรู้ว่ามันเป็นภาษาอะไร ก็คือคือกันกับโคราชเนี่ยเอง
ของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาส่วนใหญ่เป็นนักเรียนในพื้นที่และก็จะมีนักเรียนต่างอำเภอนะคะที่ที่เป็นนักเรียนหัวกะทิระดับอำเภอและผู้ปกครองก็มีความพร้อมในห้องเรียนพิเศษของม หนึ่งเนี่ยนะเรารับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนแต่เด็กมาสมัครเกือบ สองพัน กว่าคนเป็นความแข่งขันสูงมากค่ะ
พ่อของเขาเป็นคนอังกฤษ His dad is Thai. His dad is English. พ่อของเขา his dad เป็น is คนอังกฤษ English and his mom is Thai. So the part his mom is Thai แม่ของเขาเป็นคนไทย แม่ของเขาเป็นคนไทย Now joining these phrases we join with the word แล้วก็
ก็อาจารย์บอกว่าส้มอะไรก็ได้เพราะผมหวังดีครับอาจารย์ซื้อมาให้อาจารย์เลือกหนึ่งกิโลจุกจุกร้อยหนึ่งเกลี้ยงกลิบเลยครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเกลี้ยงกลิบ
ก็ตรงนี้ผมก็เล่นเป็นภาษากลางเนี่ยก็แล้วกันนะครับถึงแม้มันมีทองแดงก็ตาม ครับก็สำหรับการแหลงทองแดงนะครับคือการที่คนใต้พยายามจะพูดสำเนียงภาคกลางแต่ว่ายังติดเอาคำใต้มาพูดเป็นสำเนียงกลางเช่นพี่ชอบน้องสาวจังหูนี้อย่างแรงนี้น้องมีโมเด็กแล้วไม่อันนี้คือการเอาคำใต้มาพูดสำเนียงภาคกลางหรือจะเป็นการพูดคำภาคกลางนั่นแหละแต่สำเนียงเป็นสำเนียงใต้ผสมกลางเอาประโยคเดิมเลยน้องพี่ชอบน้องมากเลยน้องมีแฟนแล้วยังอันนี้คือการพูดคำกลางนั่นแหละแต่เป็นสำเนียงใต้ผสม
สับปะรด
ก็นะครับไปเจอน้องที่ขึ้นขึ้นเครื่องบิน
ครับ
แล้วเบาะหลังเขานั่งเบาะหน้าก็เป็นเราพอเดินไปปุ๊บคำแรกเลย
อ่า
ไอ้เมาไปไหนวะมันก็ทำหน้าตื่นตื่นโลกันหนังปุ๊บเห็นแต่มันไม่แลกกับกูเลยวะไหวเมาไม่วะเหลือใส่หน้ากับเหมือนอะไรกับเหมือนตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นนิกกี้ครับ
อ่า
พอสักแป๊บอันไปได้แล้วซึ่งน้องบอกว่า
ไม่ครับผมนิกกี้
ปุ๊บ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 นิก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 กี้ครับ
ไม่
คุณแป้ง เขาโทรมาโดยตรงเลยว่าเออ ฉันจะเอานะฉันจะซื้อนะมาอยู่กับฉันมาอะไรมีมีอารมณ์ที่แบบว่าเธอต้องมาอยู่กับฉันอะไรผมก็รู้สึกว่าไม่ลังเลอะไรก็ ถ้าคุณแป้งอยากได้ขนาดนี้เชื่อมั่นในตัวเราขนาดนี้ เราจะไปทีมอื่นทำไมในเมื่อเขาโทรมาเองเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันปฐมนิเทศนักเรียนใหม่นะครับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับที่ผู้ปกครองนะครับได้พาบุตรหลานนะครับมาเช็ครายชื่อนะครับแล้วก็จะลงทะเบียนในลำดับต่อไปนะครับผม เอาละครับคราวนี้เราไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับตามมาเลยครับ
แรกๆตอนที่เราจบใหม่ๆใช่ไหมคะเราก็ยังไม่ไม่มีประสบการณ์อย่างเวลาอยู่องค์การเออตอนนั้นเราก็ยังอายุยังน้อยอยู่เรายังไม่รู้หรอกว่าเออเราต่อสู้อะไรมากมายแค่ไหนแต่พอผ่านไปมันก็มันก็แค่นั้นเองดูเหมือนมันก็ได้เยอะแยะอะไร
ถ้าพ่อแม่รู้โดนตีแน่นอนตอนเด็กอะฮอตมากคนวิ่งมามาขอเบอร์มีคนมาจีบเยอะมากไปกินข้าวที่ไหนเงี้ยค่ะก็จะมีโต๊ะนั้นโต๊ะนู้นเช็คบิลให้หมดเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟัง
สวัสดีค่ะพบกับตูนและเจ๊เฮหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะตูนอยู่แถวแถวชานเมืองแถบแถบลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะคะไม่น่าเชื่อว่าแถวนี้จะมีสวนเมลอนให้ได้ชมแล้วก็ให้ได้ชิมกันด้วยค่ะ
ผมก็มี moment นั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคว่าเราจะผ่านสภาวะหรือเหตุการณ์นั้นได้ยังไงครับ เริ่มต้นครับ การที่เราทำคอนเทนต์แล้วเรารู้สึกท้อบางทีครับมันเกิดจากการที่เรามีความคาดหวังกับการทำคอนเทนต์ว่าเราจะทำแล้วมันจะมีคนดูเยอะถึงขนาดไหน ถ้าเรามีการตั้งความหวังที่สูงนั่นหมายความว่าโอกาสท้อมันก็จะสูง เช่นเดียวกันครับบางทีเราทำคอนเทนต์เราคาดหวังว่ามันจะได้รายได้หรือได้เงินประมาณนี้แล้วมันไม่ได้ถึงอย่างที่เราต้องการ เราก็จะเกิดความท้อหรือเกิดความเครียดขึ้น
เราจะไม่เปลี่ยน ถ้ามึงไปเปลี่ยนเขาจะด่ามึง คนอย่างเราไม่น่าจะสามารถเติบโตได้ในระบอบเผด็จการได้ ที่ใครบอกอ่ะถ้ามึงไม่พอใจมึงก็ไปออกไปเออกูกูกูจะไปอยู่ที่อื่น
จริงเหรอ
เออใช่พี่เตรียมเลือกประเทศมึงอยู่ไม่ได้มึงก็ต้องหาที่อื่นอยู่แค่นั้นเองพี่ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครเลือกนิวซีแลนด์เพราะว่าเขาจะมองคนนอกคนเอเชียคือเขามองเราค่อนข้างดี
มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าบางทีอยากจะทำให้มันเสร็จๆไปเพราะบางทีเราเราคิดถึงหลานด้วยผมรู้นะนี่หลานสองคนแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ หาเงินไว้ให้หลาน เยอะๆนี่นะกับลูกที่เป็นห่วงคือลูกชายแค่นั้นนะแต่เอ็มเอ็มคนโตก็ไม่ไม่น่าไม่ห่วงนะ
ซึ่งลูกชายก็ติดยาอยู่
ใช่ใช่เล่นยาคูกินก็วันละสองขวดสองขวดเพราะมันมีจุลินทรีย์โดยตัวบาซิลัสครับ
เป็นของกินเยอะแยะไปหมดครับ
ที่เราเรียกว่าท่าด่านก็เพราะว่าตรงนี้มุกดาหารมันเป็นจังหวัดชายแดนของประเทศลาวนะคะก่อนที่เราจะมีสะพานข้ามไปเมืองลาวเราจะต้องมานั่งเรือซึ่งตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าท่าด่านเพราะว่าที่นี่คือท่าเทียบเรือท่าข้ามเอาไว้ข้ามไปประเทศลาวก่อนที่จะมีสะพาน
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยา มหาดิลก
ที่สอนแบบนั้นเขา
ที่สอนแบบนั้นสอน
ก็คือขอมาอย่างน้อยที่มาเห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง แล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัด Hatyai แล้วก็ยะลา
ก็ได้ขอว่าให้มีป้ายที่เป็นสัญลักษณ์ว่าไทยทาวบ้าง ถ้าตรงนี้เองก็จะส่วนหนึ่งก็จะทำให้ อาหารไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของประเทศซิดนีย์ด้วยค่ะ
บ้านเฮาเนี่ยครับผมก็โชคดีได้เติบโตในประเทศไทยคลุกคลีกลมกลืนกับสังคมไทยมาตลอดฮักประเทศไทย เมื่อบ่เมินนี่ผมก็ได้ยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติเป็นไทยได้บัตรประชาชนถือว่าเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แล้วครับ ผมฮักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นภาษาเมียงบ้านเฮาความสุขความสบายใจมันขึ้นอยู่กับอูกันหู้เรื่อง ผมก็เป็นคนไทยแห่งคนหนึ่งที่ฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนคนไทยทั่วไปนี่แหละครับ
เจ้า วันนี้ขอเสนอคำว่า สไตล์คำว่าสไตล์ในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงรูปแบบอะไรต่างๆ ไม่ได้หมายถึงตรงนั้น แต่หมายถึงสไตล์ ปืนสไตล์ปืนซีเมนต์อะคือปืนสไตล์อะสไตล์ถ้าสมมุติว่ามีคนมาถามว่าเอิม